วันนี้เนี่ย
อ่า
เอากันแบบ inside เลยนะครับ
เรือ
ไปแบบเรือแบบนี้
เรือแบบนี้ใช่ไหมพี่
เราต้องเอาเรือแบบนี้เราไม่เอาเรือกันแบบโอ้โหเลิศหรูอะไรเราจะเอาแบบอย่างนี้เลย นะจะเที่ยวกันแบบชาวต่างชาติเขาเที่ยวกันชาวต่างชาติเขาเที่ยวยังไงเราก็จะไปอย่างเขาเนี่ย
อืม
นะครับผมแต่เราไม่ได้ขึ้นตรงนี้นะเราไปขึ้นอีกที่หนึ่งเราเลยแวะเติมพลังก่อน
เติมพลังก่อน
นะครับร้านอาหารวังทรายที่กระบี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าอาหารมีอะไร
ถึงดึกเลยใช่ไหมพี่
ใช่ดึกเลยครับวันนี้ไปจนถึงพระอาทิตย์ตกดินเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเก็บแบบ insight เอาแบบรายละเอียดแบบอัดแน่นเลยครับผมใน EP นี้ทั้งหมดนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกัน
I don't want to spend this season without you, my darling girl. Oh, I'm buying all the gifts, oh, I'm putting up the
สวัสดีครับ หลังจากทานข้าวเรียบร้อยนะครับวันนี้ผมจะไปเที่ยวพร้อมกับชาวต่างชาตินะครับทั้งหมดเลยนะครับวันนี้เราให้ทัวร์ที่นี่มีคนจัดให้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าเดี๋ยวพอเสร็จจากนี้ปุ๊บเช็คอินเสร็จปุ๊บขึ้นเรือยังไงนะครับผม
ไปอวดเสื้อหน่อยดิ
เสื้อใหม่ฮะขายของให้นิดนึงครับเสื้อคาเอกครับ นี่ใครสนใจสามารถ
อันนี้ สั่งซื้อได้นะ
โอ
อันนี้
ตัว
้
สีส้มใช่ไหมพี่
จะเป็นตัวนี้
ไม่ขายดิไม่มีขาย
เฮ้ย
อ่ะขายของคิวขายของคิว
แต่มันมีมูลค่านะพี่
ไม่ขายไม่มีพวกนี้เอาไว้สำหรับว่าใครน่ารักน่ารักอ่ะเอาไว้แจก
เออ
ตัวนึงไม่แพงครับตัวนึงประมาณ 4,000 กว่าบาท
เออ
ได้ครับผม
เม้นมาใช่ไหมพี่เม้นมาเดี๋ยวเลือกคนชอบใจเดี๋ยวแจกเลย
มีอะไรเนี่ยนี่อันนี้เอาไว้สำหรับเที่ยวทะเลครับผม
นี่เป็นเสื้อเชิ้ต ผ้าบางนะครับบางกรอบอันนี้ก็เป็นฝั่งเสื้อเขาเรียกอะไรนะ
โอเค โปโล
โปโล
ชิว
ถ้ามันยาวไง
เย็นนะ
ๆมันยาวพี่เปล่าตัวมันสั้นครับพี่
ไซส์อันนี้ ตัว
ตัวคนมันสั้นครับ
ใช่ตัวผมสั้นส่วนท่อนบนผมสั้นท่อนล่างผมยาวครับ
เดี๋ยวหมายถึง
โอ้ เล็บเหรอ
มาถึงขา
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะต้องสปริงดิกันจนเมื่อยมือ
อืม
นะครับไป
speak English จนเมื่อยมือ
ใช่ ไง
ไงพี่คนเยอะไหมครับ
วันนี้เรา เดี๋ยวเราเที่ยวกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแต่พอดีเมื่อกี้เนี้ย ทางเจ้าของบริษัททัวร์เขาบอกว่าอยากให้ทางผมแบบ
บอกว่า
private
เฮ้ย
โอ้
อดเลย
เอาอีกแล้วก็บอกเดี๋ยวจัดเรือให้พิเศษดีกว่าครับจะได้แบบเที่ยวเจาะลึกเลยอะไรอย่างเงี้ยผมอยากจะไปเที่ยวแบบฝรั่งไงฝรั่งก็เที่ยวแบบไหนเราก็ไปเที่ยวแบบนั้น
อืม อืม
ถูกไหม
ใช่
อยากจะรู้ว่าเฮ้ยวิธีการท่องเที่ยวของเขาเป็นยังไงเวลาเขาไปเที่ยวเมืองไทยกัน
อืม
ซึ่งคนไทยเองเนี่ยบางทีชอบเที่ยวกันแบบไม่เหมือนชาวต่างชาติเที่ยว
ใช่ใช่
ก็จะเที่ยวอีกแบบหนึ่ง
อืม
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทริปนี้เราอยากเที่ยวเหมือนชาวต่างชาติเขา
อืม
แต่ ทาง
เขาไม่ให้ไป
เขาไม่ให้ไปเขาบอกว่าเฮ้ยคุณอ้น
<laughs>
อยากให้คุณอ้นเจาะลึกในเรื่องรายละเอียดให้นิดนึง
อืม อืม
นะครับถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ท่องเที่ยวให้จังหวัดกระบี่
กระบี่
นะครับก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็เลยบอกขอว่า เที่ยวเหมือนเขา แต่เดี๋ยวเขาจัดเรือ private ให้อีก
อืม
นะครับว้ายอดเลยอยากจะนั่งชมฝรั่งใส่บิกินี่
<laughs>
นะครับนี่ทริปเขาครับผม นี่ ที่ท่องเที่ยว
ใครสนใจเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้
ครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้แต่ต้องขอบคุณนะครับเนี่ยแต่ขอบคุณ CarX ก่อนนะครับ วันนี้ทั้งวันเลยเนี่ยอีกหนึ่งวันนะครับผมที่ CarX สนับสนุนเรา เรื่องของรถที่มากกว่ารถยนต์มือสองนะครับรับประกัน 5 ปี 50,000 กิโลเมตร นะครับมีรถบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศมีเลขาส่วนตัวผ่าน call center 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ขอบคุณ CarX เป็นอย่างสูงครับผมเดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่า unseen หลายๆหลายๆเกาะเป็น unseen นะครับเดี๋ยวไปดูกันนักท่องเที่ยวนี่ขนาดนักท่องเที่ยวแบบเริ่มสตาร์ทนะยังเยอะขนาดนี้เลยนะเขาบอกว่าช่วง ปีใหม่ช่วงเทศกาลอีกประมาณสักเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยเขาบอกโอ้โห คนแน่นเลยนะครับรอจ่อคิวกันเต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยววันนี้ไปดูรายละเอียดกันไป
เรากำลังเดินไปไหนครับพี่อ้น
ลงเรือจ้า
ลงเรือน้อยคอยหลัก ใหญ่จริงๆเลยอะ
ใช่
อันนี้คือนักท่องเที่ยวที่จะไปกับเราใช่ไหม
จริงๆเราต้องไปกับเขาทริปนี้
อืม
นะครับแต่พอดีด้วยนี่
เขาจัดให้เราเป็น private นี่ข้างหลังนี่ผมโปรโมทนี่
นะครับ
มาเรียมทัวร์
มาเรียมทัวร์ทราเวล มาเรียมทัวร์ทราเวลนะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ด้านหลังนะครับ
086
086 995 4919
จัดไว้ครับ
นะครับมาเรียมทัวร์ทราเวลเนี่ย เขาจัดเรือส่วนตัวเลย
ใช่
เดี๋ยวไปดูนะว่า facility ในเรือเนี่ยแล้วก็ของกินเขามีอะไรให้เรามั่ง
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปปาร์ตี้บนเรือเล็กๆก่อนถึงเกาะนะครับผม
เอ วันนี้ท้องฟ้าเป็นใจนะพี่
ท้องฟ้าเป็นใจผมบอกเลยนะมาเที่ยวทะเลท้องฟ้าแบบนี้เที่ยวได้ทั้งปี <laughs> ไม่ร้อน
<laughs>
ชอบมาก love love เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยการดำน้ำเนี่ยมันต้องแดดจัดๆนะ
เรือเราลำนั้นวะพี่ใช่ปะ
ไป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  let's go let's go
ไปที่ลำไหน Cause I want to spend my time with you on this Christmas. Yeah, yeah, yeah. And we go jolly like 99, jolly like 99.
เสื้อชูชีพสำคัญนะครับ ในการออกเรือและเดี๋ยวนี้กรมเจ้าท่าเนี่ยเขาซีเรียสนะครับเรื่องข้อกฎหมายในเรื่องของการ ใส่ เสื้อชูชีพนะครับ นี่เหมือนเวลาทุกครั้งนะครับที่เวลาเราขับรถ คาด belt คือเรื่องสำคัญออกเรือเรื่องนี้ก็เรื่องสำคัญนะครับผม
ครับ
เจอกันนะจ๊ะ
ครับมันอีก
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
สวัสดีครับพี่ไปตามเขาเลยพี่
สวัสดีครับ
หาดได้เลยหรือว่า ถ้ำมะนาง จะไปขอพรก่อน
ได้ครับพี่
เผื่อโชคดีแล้วแต่ครับ
ได้ครับ
รางวัลที่หนึ่งไหมพี่
ไม่แน่ใจ
อะไรนะเผื่อ
แต่
รางวัลที่หนึ่ง
สมมติไปหาดได้เลยต้องขอพรก่อนนะครับ
อ๋อได้ครับ
นะ
ไปแล้วครับร่องเรือหารัก เริ่มจากเกาะอะไรนะเมื่อกี้นี้
เขาพระ
เกาะไรเด
ใช่เขาบอกไปขอพรก่อน
ไปขอพรก่อนเขาบอกว่า มาที่นี่ทุกครั้งเนี่ยถ้าไปหาดไร่เรนะครับไปไหว้สักการะแล้วไปขอพร เขาบอกว่ามีโอกาสได้รางวัลที่หนึ่ง เดี๋ยวต้องเริ่มซื้อก่อน
เริ่มซื้อก่อน
เพราะว่าไม่ได้ซื้อ
ค่อยลงนะคลิปนี้ค่อยลงเราซื้อก่อน
นะ เดี๋ยวไหว้เสร็จปุ๊บซื้อเลย
จัดไปพี่
นะครับผม
นี่ฮะ
ดูบรรยากาศครับผมสวยไหม สวยมากนะครับ ฝนปรอยๆบรรยากาศดีๆนี่ดูพี่หลนพี่หลนพี่หลน หลนมุมมือหน่อยพี่หลน โอ้บรรยากาศวันนี้ดูดิ ชอบที่สุดคือการเที่ยวทะเลตอนหน้าฝน เพราะมันไม่ร้อนนะ
เออ
ดู
นี่กี่โมงพี่
ตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆ UV มีอยู่แค่ 4นี่
เออ
เห็นไหม สวยมากสวยมาก เดี๋ยวนี้เก็บบรรยากาศให้ดูแบบละเอียดเลยนะบรรยากาศแล้วเป็นยังไงบ้างที่เราไปกันเนี่ย
We go jolly like 99, jolly like 99. Oh, yeah. 'Cause I want to spend my time with you on this Christmas. Yeah, yeah, yeah. And we go jolly like 99, jolly like 99. Oh, yeah.
เราต้องเดินจากท่าเรือเนี่ยค่ะ ไปจนถึงสุดมุมนู้นเลยนะคะ แล้วก็เลี้ยวทางขวานะคะ เดินเดินในขวามือประมาณ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวก็จะเจอถ้ำพระนางแล้วก็หาดพระนางเนาะ โซนนี้ค่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนก่อนโควิดนะ เรือจะสามารถจอดเทียบที่หาดพระนางเลยได้นะได้เลยนะคะ แต่ว่าพอโควิดปั๊บช่วงเฟส 4อะค่ะเขาปิดให้เข้าออกทางเดียวกันนะคะ จึงทำให้เราไม่สามารถเอาเรือไปเทียบตรงนู้นได้ต้องเดินไปหน่อยเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนเขามีการวัดอุณหภูมิก่อนขึ้นเกาะนะคะ โอเค เดี๋ยวถ้าสัมภาระเยอะวางไว้ที่นี่ได้นะคะ เอาแค่ส่วนที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราไปถ้ำนู้นครับ นู่นเลย ดูนิ้วดูนิ้วดูนิ้ว
อืม มันคือถ้ำใช่ไหมครับ
ถ้ำพระนางเขาบอกว่าให้ไปขอพรแม่ย่านาง นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเมื่อกี้นี้ พี่คนขับเรือเขาบอกว่า ผู้หญิงที่เนี่ยชอบมาขอพรที่นี่ นะครับชอบมากนะครับ
เขาบอกว่าของที่มาขอพรก็แปลกด้วย
เขาบอกว่าที่ขอพรของสาวๆเลยแล้วก็ผู้หญิงมาขอพรแล้วมักจะได้กลับไปนะครับผม ยาวไปเลยตลอดชีวิต
เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้พี่อ้นทำอะไรครับเนี่ย
ปีนผา
อ๋ออันนี้โหนอยู่หนักไหมครับเนี่ย
ลองดูสิลองดูอ๋อไม่เอาแล้ว
ระวัง <laughs> อะไรครับพี่
นี่คือเส้นทางนะครับ เส้นทางที่เราจะเดินขึ้นไป ไหว้กราบสักการะ แม่ย่านางนะครับผม นี่ ดูบรรยากาศครับ
Baba God brought us through 11 and life no be joke. Oh. I don't want to spend this season without you, my darling girl. Oh, I'm buying all the gifts, oh, I'm putting up the mistletoe. All the bells are ringing, oh, and everyone is
มาถึงแล้วครับเกาะแรกหาดไร่เลครับผม นั่งเรือมาประมาณสัก10 กว่านาทีนะครับ แล้วก็จอดเรือตรงนู้นแล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งอีกด้านหนึ่ง มุมนี้สวยมากนะครับดูดิ ดูบรรยากาศครับ สวยมากเลยไม่เคยมาเหมือนกัน นะครับผม มองออกไปนี่เห็นเกาะน้อยใหญ่เต็มไปหมดเลย เมื่อกี้นี้ พอมาถึงแล้วทุกครั้งเนี่ยที่หาดไร่เลเนี่ยเขาจะมากราบสักการะ แม่ย่านางนะครับผมแล้วก็จะนำปลัดขิกเนี่ยมาถวาย ชาวเรือเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขามาไหว้ก่อนที่จะออกเรือนะครับมาบนบานศาลกล่าวให้เกิดความปลอดภัย และทุกครั้งที่เขากลับมาแล้วเขาปลอดภัยเนี่ยเขาก็จะเอาปลัดขิกเนี่ยมาถวายท่าน
อืม
นะครับวันนี้ผมก็ได้มาได้โอกาสดีได้มากราบสักการะท่านด้วยนะครับมาขอพร นะครับให้คาเอ็กของเรามีความเจริญรุ่งเรือง
Singing. Let's have a special Christmas. Let's have a pretty Christmas. Let's have a good time. Good time. Oh, la, la. 'Cause I want to spend my time with you on this Christmas.
นี่คือทะเลแหวก
แหกกว้างๆเล
<laughs>
ย
แหวก
แหวกแหวกแหวก
<laughs>
นะครับผม
เป็นไงพี่
ทะเลแหวกครับอันนี้เกาะไข่
เกาะไข่
นะครับตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยเวลา 16:13 น.เขาบอกว่าอีกประมาณ20 นาที น้ำสองฝั่งนี้เราจะไม่เห็นทะเลแหวกแล้ว เรามีเวลาเดินอีกเนี่ยประมาณ15
อ๋อ
นาทีนะครับผม ก็จริงๆด้วยเพราะเมื่อกี้มาเนี่ยยังเห็นแนวเขาเรียกว่าแนวหาดชัดเจน นะครับยังเห็นการแหวกชัดเจน ตอนนี้เนี่ย ผ่านไป10 กว่านาทีแล้ว
เริ่มเริ่มละ
นะครับ น้ำเข้ามาแล้วนะครับผม นี่วันนี้ท้องฟ้าขมุกขมัวมากนะ ท้องฟ้าขมุกขมัวมากเลยนะครับผมแต่ดูน้ำเนี่ยครับผม ดูความใสของน้ำ ในละแวกนี้ครับเป็นวนอุทยานนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเขาไม่บินโดรน
ใช่
ถ้าบินโดรนเนี่ย จะโดนค่าปรับประมาณ 2,000
บินได้แต่จ่ายเงิน2,000
บินได้จ่ายค่าแต่จ่ายค่าใช้จ่าย 2,000 บาท
2,000
เป็นค่าปรับ ใช่ไหมครับผม นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เวลา การถ่ายทำอะไรก็ตามนะครับบางทีต้องขอได้รับขออนุญาตมีใบขออนุญาตชัดเจนเลยนะ สวยจริงๆนะครับต้องเห็นกับตา เมื่อกี้ เรามาจากเกาะอะไรนะวิทย์
อ่าวไล่ลี
อ่าวไร่เล อ่าวไร่เลก็มาถึงตรงนี้ประมาณสัก15 นาที นะครับ มาถึงทะเลแหวก ทะเลแหวกก็ติดกับเกาะไข่ เดินเชื่อมกันได้ มีอาหารเล็กๆตรงนี้ ผมว่าเวลาถ้าสมมติว่า ถ้าเวลาแดดจะจัด แดดแบบดีๆนะผมเชื่อว่า มันจะเป็นมันจะเห็นฟ้าใสๆอะนะมันจะเป็นอีกภาพหนึ่ง นะเดี๋ยวเราเดินกลับดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว มันจะกลายเป็นแบบ ครึ่งเอว
<laughs>
นะครับจะกลายเป็นครึ่งเอว บอกว่าให้ทำไม่ยอมทำขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา นะ ใช่ไหม
ใช่พี่ อันนี้อยู่เกาะอะไรครับ
ตอนนี้ เรามาที่เกาะที่3นะครับเกาะไข่มาดำน้ำดูปะการังกัน
อืม
เดี๋ยวเก็บ footage ให้แบบละเอียดเลยว่าใต้น้ำเราเนี่ยที่เขาบอกว่าเกาะนี้นะ เขาบอกว่าสวยมากนะครับผมเดี๋ยวผมส่งทีมงานลงไปก่อนนะส่งทีมงานลงไปก่อน ไปก่อนเลย เก็บ footage ดู
เอาพี่
เอาชูชีพเอาชูชีพเอา
เอาให้อุปกรณ์ช่วยเหลือเอา ให้อุปกรณ์ช่วยเหลือ
อุปกรณ์ช่วยเหลือ อุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานนะฮะ กล้อง GoPro ส่งไหม
ได้
เดี๋ยวเราจะให้ทีมเฉพาะกิจของเราเนี่ยลงไปหาปลานีโม่ นะครับ
ไม่ได้ไม่ต้องกลับมานะ
อันนี้ทีมกู้ อันนี้ทีมกู้หมูป่า11 คนนะเนี่ย
อันนี้รอจริงเหรอ
อยู่ในทีมไหมเนี่ยงงเลยจริงครับ
ทีมนี้เลยพี่
ลงไม่ได้ละ ใส่แว่นก่อนไหม
นี่เป็นไงคือปะล่ะ
เป็นไงครับทีมกู้หมูป่า
ถนัด ไม่ค่อยถนัดดำทะเลนะถนัดดำในถ้ำ
ดู
อ๋อ ลุยครับ
ลุยครับลุยครับ
ไปทำงานด้วยครับ
ภารกิจ นะครับตามหาปลานีโม่ เริ่มละ
Oh, oh, no, no. Yeah. 'Cause I want to spend my time with you.
You on this Christmas. Yeah. And we go jolly like 99, yeah. Jolly like 99, yeah. Tell me what you want, girl. Man's not a no-no. Baba God brought us through 11, and life no be joke. Oh. I don't want to spend this season without you, my darling girl. Oh, I'm buying all the gifts, oh, I'm putting up the mistletoe. All the bells are ringing, oh, and everyone is singing. Let's have a special Christmas. Let's have a pretty Christmas. Let's have a good time. Good time.
นั้น
ตอนเย็นเราต้องไป sunset เอ้ย แล้วฝนตกอย่างนี้เราจะเห็น sunset หรอ
ไม่น่าเห็นนะพี่
หรอ
sunset คือแพลงก์ตอนเหรอ
โอ้ย
พระอาทิตย์ตก อ๋อ มันถามว่า sunset คือแพลงก์ตอนเหรอคิวถาม <laughs> รวมแบบว่าไอ้ควาย
ผมไม่ได้พูดอะไรคุณผมไม่เคยพูดจาอย่างนี้อยู่แล้วพวกคุณพูดกันเองเป็นไงครับพี่ พี่หลงเป็นไงบ้าง
พี่หลนบอกว่าตาลาย
เอาละ
หลังจากโดนหอยเม่นตามเมื่อคืน
ให้ ไปหานีโม่
พี่โดนหอยเม่น
ให้ไปหานีโม่บอกลุกมาบอกตาลาย
อะไร
เอาพี่หลน นะ
หรือว่าพี่หลนเจอเยอะตาลาย
พี่หลนนี่
เอาไปไหนแล้วนี่
เอาหายไปแล้วพี่หลนพี่หลน พี่หลนอยู่ไหน
เอ้า
แกดำลงลึกอะ
พี่หลนแกเป็นคนพื้นที่เลยนะครับเป็นคนพื้นที่เลยแล้วก็ วันนี้เป็นสารถีเราแล้วยังไม่พอนี่ยังมาทำภารกิจให้เราอีก นะ
เก็บ footage เฮ้ย
ใจก็อยากลงมากเลยเนี่ย
อือ
นะ ทีมงานบอกห้ามไว้ก่อนบอกว่าเดี๋ยวมันมีอีกหลาย EP ต้องถ่าย อยากจะลงจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ไม่ลงก็เปียกจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เคยมาเที่ยว ดำน้ำ แล้วฝนตกอย่างนี้ไหมครับ
นั่นนี่ครับ ไม่เคยเลยครับ
ผมว่าบางคนยังไม่เคยนะครับผมจะให้ดูบรรยากาศใต้น้ำ
ได้อีก feel หนึ่ง
ว่าฝนตกแบบนี้เนี่ย ไม่ได้มีผลอะไรนะกับการมองเห็นสักเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมติว่าแสงเนี่ยที่มันลงไปเนี่ย มันจะมีความชัดเจนมากกว่า
อืม
ภาพเนี่ยใต้น้ำเนี่ยสวยกว่าแค่นั้นเอง นะครับผม
นี่มองเห็นใต้น้ำเป็นไงพี่
มืด <laughs> เดี๋ยวเราจะเรียกวิธีเราเรียกปลานะครับเอาสับปะรดมาขยี้ ใส่มือนะฮะ
อืม สดชื่น
นี่ดู
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอขึ้นไปด้วย โอเคทิ้งเลยพี่ อุ้ยมาจริงมาจริง
มาจริงเห็นไหมโอ้โหมาเลยเห็นไหม
โอ้โห
โอ้โหดูครับดูครับ นี่
แค่เปิดสับปะรดเราก็ได้คอนเทนต์แล้วครับ
อันนี้มันเนื้อด้วย มาอีกแล้วถึงเกาะบอดาเรียบร้อยเมื่อกี้นี้ ดำน้ำอยู่บริเวณเกาะบอดานะครับผม ดำน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมาทานอะไรกันบนเกาะบอดาก่อนเดี๋ยวตกเย็นเนี่ยค่ำๆเนี่ย จะไปดำดูแพลงก์ตอน ทะเลแต่มันต้องมืดสนิทก่อนนะ
อืม
แล้วเราก็จะไปดูดำมาดูแพลงก์ตอนทะเลกันนะครับ unseen แน่นอนนะครับผม อยู่ถึงค่ำเดี๋ยวไปต่ออีก
ไปดูอะไรต่อพี่
หนึ่งเกาะไปดูอะไรนะเมื่อกี้นี้
แพลงก์ตอน
ทะเล ต้องดำลงไปดูแล้วแบบมีแบบแสงเหมือนหิ่งห้อยทะเลเลยนะครับเดี๋ยวเอาให้จบวันนี้เอาให้จบเลยวันนี้นะครับผมไปขึ้นเรือขึ้นเรือ เดี๋ยวเราจะปิดไฟหมดเลยนะฮะ เอาแบบมืดๆเลยนะ เพราะแพลงก์ตอนทะเลเนี่ยถ้ามันไม่มืดนี่นะเราจะมองไม่เห็นมัน ถึงนะเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงใต้ตีนเขาเลยนะฮะใต้เกาะเลย นะฮะมองเห็นไหมฮะ ภารกิจสุดท้ายนะครับตามหาแพลงก์ตอนทะเลกัน นะครับ ไปเรามาดูกันนี้ว่าเรานี้ว่าจะเจอไหมแพลงก์ตอนทะเลนะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน
อุ้ยโทษครับ
แสงแล้วครับ
ปิดไฟปิดไฟครับปิดไฟครับ
ว่าเปิด
ไปครับ
เห็นไหม ดูไหม
ครับ
มันเป็นฮาร์โมนนะแสง เจอแสง พระจันทร์ก็ยังอยู่